คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำ คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านความรุนแรง และผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ห้ามรี
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอยู่ทุ่งนา วันนี้เราจะมารีวิวการเผาปลารอบดึกนะครับผม ก็ธรรมดาครับเผาปลาก็ตะไคร้หัวเสียงไคนะครับ หัวเสียงไคผ่าท้องเอาขี้ออกยัดเข้าไปนะครับผม นะครับยัดเข้าไป มาตรฐาน ปลาของเราเป็นปลาที่ ตายไปแล้วนะครับผม ปลาของเราเป็นปลาสดนะครับผมได้มาจากแม่น้ำทางมุกดาหารเป็นแม่น้ำ จืดนะครับผม ซื้อมาในราคาตัวละ100 บาท1 กิโลครับผม เรายัดเข้าไปอย่างนี้ครับผม เกลือครับมาตรฐานใส่เกลือเข้าไปครับผม วันนี้ก็อยู่ในฟาร์มของผมเองครับฟาร์มช่างต้นครับผม นะ เราจะใส่เกลือเข้าไป ประมาณนี้ครับผมเกลือก็ต้องให้มันโอบเล็กน้อยครับไม่เค็มครับเกลือจะติดอยู่ด้านนอกทำให้ความหอมของเกลือ ทำให้เนื้อปลาหอมขึ้นครับผมนะครับ ตอนนี้เราก็ อยู่กับเหมือนเดิมครับอยู่กับ น้องชายแต่เรามา2 คนครับให้น้องชายถ่ายคลิปให้อยู่ น้องชายจับกล้องให้อยู่ นะครับปลาตัวนี้ก็น้ำหนักอยู่ประมาณ1 กิโลเศษๆนะครับผมตัวละ100 บาทนะครับก็ นี่ก็จะเป็น ใบกล้วยครับผมสำหรับ EP นี้เราไม่กวนตีนครับผมสาระล้วนๆนี่เป็นปลาที่สดๆดูอย่างนี้ครับผมนะครับผมเนื้อจะประมาณนี้ไม่แข็งครับผมเพราะปลาเพิ่งตาย ส่วนไฟเราดังมาแล้วครับมาดูที่เตาถ่านกันเลยครับ นะครับผม ส่วนไฟเราได้ดังมาแล้วประมาณ30 นาทีก่อนนะครับผมโอเคครับ เราจะใช้การย่างครับผม คือไฟมันแรงนะ ไฟมันแรงเราจะใช้การเอาขี้เถ้าใส่ฮะ นี่เอาขี้เถ้าโรยครับผม พอครับผมพอแล้วครับ
รู้สึกไงมากเลย
ไงนะครับเดี๋ยวให้ขี้เถ้ามันลงก่อนครับ ไฟมันแรงเกินครับปลาจะไหม้
เอาแบบไม่ไหม้นะลูกพี่
เอาแบบไม่ไหม้นะครับ โอเคครับจัดให้ครับ นะครับผม หลังจากที่เราโรยขี้เถ้าลงไป มือข้างนี้เราก็ดำปิดปีแล้วครับผมห้ามจับปลานะครับผม เราก็จะทำการย่างปลา นี่ครับผม สวยครับปลาตัวสวยครับผม สวยครับหางสวย เราจะเอาปลาตัวนี้ไปปล่อยทำบุญนะครับผม นะครับเราจะรอกันนะครับผมรอประมาณ เอาประมาณ 30 นาทีนะครับผมเราก็จะรอ ปลาสุกนะครับผมหลังจากที่เรารอปลาสุกเราก็จะ มา นั่งรอครับก็เหมือนเดิมครับนั่งรอ ส่วนในตอนที่เรานั่งรอ เราก็จะมา นั่งจิบนะครับผมจิบเบาๆนะครับผมเป็น จิบเบียร์นะครับผมเพื่อสร้างบรรยากาศ นี่นะครับผม นี่เป็นเบียร์ช้างนะครับผมสำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีก็แนะนำห้ามดื่มนะครับผม อายุมากกว่า18 ปีก็แนะนำถ้าไม่มีเงินก็จะซื้อนะครับผมเปลือง ส่วนนี้เป็นเบียร์ช้างนะครับผมสปอนเซอร์ยังไม่มีครับผมนะสปอนเซอร์ไม่เข้าก็ เราจะมาจิบเบากับน้องชาย2คนหลังจากรอปลาสุกนะครับผม ในช่วงที่เรากำลังรอปลาสุก ผมกับน้องชายก็ต้องรอไว้ก่อนเราต้องเซตผมให้เข้าที่ เพื่อการกินปลาของเราจะได้ไม่เสียความรอ เราต้องรอไว้ก่อน หวีพวกคนละอัน ถ้าคลิปนี้ถึง1 ล้านวิวเราสองคนจะเอาหวีไปแจกพระคนจะเอาหวีไปแจกพระ10 วัด เป็นจำนวน10 กระสอบวัดละกระสอบ นะครับ ก็เราจะจิบเบียร์เบาๆครับผม เหมือนเดิมครับเบียร์ช้าง สปอนเซอร์ยังไม่เข้าครับ ตอนนี้เราก็กำลังรอปลาสุก
ชนครับพี่ชน
18 บวกนะครับผมน้องๆก็แนะนำอย่าเพึ่งไปลองนะครับผม โอ้รสชาติดี กลมกล่อม
กลมกล่อมมากเลย
นะครับผม โอ้ มีความหวานเข้มข้น กินแล้วรู้สึกดีลืมแฟนเก่าลืมเศร้าลืมเหงา
มีแต่มวลกับสนุก
ครับ
มีแต่มวลกับสนุก
ครับผมไม่ใช่แล้ว
อันเดียวกัน มีแต่มวลกับมวลครับ
ก็ ครับผมน้องชายผมเป็นคนอีสานครับผม
ครับผม
พูดภาษาไทยไม่เป็นส่วนผมเป็นคนไทย
ครับ
ผมเป็นคนลูกครึ่ง ผมเป็นคน ครับผมเป็นคนแน่ๆครับผมไม่ใช่หมาครับ ผมเป็นคนแน่ๆถ้าหมาก็คงจะมีตีนสี่ตีนนะครับไม่ใช่แล้วครับ
อ่ะ บ่แม่นบ่
นะครับบางคนอาจ จะสงสัยครับผมว่า พวกเราสองคน ทำไมไปด้วยกันบ่อยจัง นั่นแหละครับอย่างที่คุณคิด ไม่มีใครคบครับ ไม่มีใครคบครับ เลยเหลือ2คนนะครับผม
เพื่อนพ้องน้องพี่เหลือ2คนนี่แหละครับ
เราจะจิบเบียร์รอนะครับผม
ครับผม
ก็ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยช่างต้นอายุเท่าไหร่
แล้วน้องชายช่างต้นอายุเท่าไหร่นะครับผมนี่เป็นเบียร์ช้าง ช่างต้น24 ปีนะครับผมส่วนน้องทรายก็18 ปีนะครับผม
ครับผม18 ปีเต็ม
ครับผม บางคำก็จะเบ้าไทยไม่ค่อยซัดเท่าไหร่นะครับผม ก็วันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ท้องทุ่งนานะครับผมเป็นไฟจากหม้อแบตนะครับผมก็มานั่งจิบเบียร์ชิว
ๆอยู่น้ำไม่มีไฟฟ้านะครับผม
นะครับผมหลังจากปลาสุกเราจะจิบเบียร์รีวิวกับปลาให้ดูครับว่ารสชาติมันจะเข้ากันกลมกล่อมหรือเปล่าครับ นะครับผมช่วงนี้สปอนเซอร์ก็ยังไม่เข้านะครับผมก็ มืดมากครับถ้าสปอนเซอร์เข้าก็จะอาจจะมีไฟมีอะไรที่ติดอยู่ทำให้ความสว่างมากขึ้นครับแต่ตอนนี้เราอยู่ทุ่งนาครับไม่มีไฟครับผมไม่มีไฟ มีเน็ตบ้าง นะครับผม ตอนนี้เราไปดูปลากันครับว่าปลามันสุกพอกินหรือยังครับตอนนี้เราก็ย่างได้ประมาณ30 ชั่วโมงครับครับผมไม่ใช่ครับ30 นาทีครับผมแล้วก็ปลาเข้าไปเกือบชั่วโมงนะครับผมอาจจะชั่วโมงก็ได้ครับผมก็เอาแบบไม่ไหม้ครับพี่เอาแบบไม่ไหม้ครับผมครับผมเราไปดูปลากันเลยครับผมไปเลย
นะครับตอนนี้หลังจากปลาของเราดูเนื้อเลยครับเนื้อมันแตก ร้อนตายพระเจ้าในการเอาชีวิตรอดในป่าลึกเราดูที่เนื้อปลานะครับผมเนื้อปลาแตกออกเกิดจากความกรอบของปลานะครับผมทำให้เนื้อมันแตกออกมาและความหอมของตะไคร้จะทำให้เนื้อปลาเรามีความชุ่มฉ่ำขึ้นนะครับผม เราพลิกกันดูเลยครับว่ามันจะดำหรือไม่ดำ โอ้โหร้อนมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้ ตอนนี้ด้านนี้อีกนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโอเค อีกประมาณ2 นาทีเราก็จะไปรีวิวกันเลยครับผมโอเค
ครับผม
นะครับตอนนี้ปลาเราก็สุกแล้ว โอ้ my god แต่เราไม่มีน้ำจิ้มนะเราจะกินแบบสดๆความหวานของปลา ส่วนผมชอบกินใส่พริกนะนี่ผมมีพริก
ข้าวพี่ สีข้าว
ดูกลิ่นอายความร้อนของมันเลยครับผม
สดๆแล้วครับ
ดูเลยครับบรรยากาศท้องทุ่งนาเหมือนๆนะครับผม พริกครับผม โอ้โห ผักครับผม
กะหล่ำปี
กะหล่ำปีครับผม
พี่ อันนี้กะหล่ำเดือนนะครับ
กะหล่ำเดือนครับผม
เมื่อกี้กะหล่ำปีครับ
เมื่อกี้กะหล่ำปี ตอนนี้กะหล่ำตลาด เนื้อปลาแบบมันมีความหวานแล้วผมเอามาต้องกินกับน้ำจิ้ม
อืม
บรรยากาศท้องทุ่งนา ใช้ไฟหม้อแบบ โอ้
เงียบๆครับ แต่ท้องทุ่งนา
ข้าวเหนียว
นี่อร่อยมากเลย
ข้าวเหนียวร้อนผม ดูครับดู เราจะกินหนังมันด้วย นี่ครับกินหนังมันด้วยครับผม ขอคำใหญ่ๆครับปิดท้ายครับผม
ครับผม
นะ ไม่ใหญ่มากครับมือมันใหญ่พวก
<laughs> มือนั้นมันเกือบว่าหลมปากเลยพี่ คำใหญ่ๆได้ไหมพี่
รีบปิดท้ายครับมันปวดมือแล้ว
ครับคำสุดท้าย
คำใหญ่ๆโอะครับผม ปิดท้ายนะครับผม มันชอบกินหนังเลยครับผม นะครับผม พริก
ยอดเลย
ครับผมวันนี้สำหรับเมนู เผาปลา
ครับผม
กินของเรา ก็เป็นบรรยากาศแบบท้องทุ่งครับผมแบบไม่มีไฟแบบบรรยากาศ แบบ
มีแต่หม้อแบตนะครับ
หม้อแบบจู่ๆแบบบรรยากาศท้องทุ่งนาอยู่เถียงนาอะไรอย่างเงี้ยผม ก็ วันนี้ก็แบบว่า พามาชมบรรยากาศแบบเผาปลาชิวๆกับเบียร์เย็นๆนะครับผม
ครับผม
Oh my gosh ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผม ถ้าใครอยากเห็นเรากินอะไรอยากให้รีวิวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับผมแล้วเจอกัน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ก็ขอไปแดกต่อนะครับถ้าจะแดกอีกแบตจะหมดแล้วตอนนี้เราอยู่ในป่าลึกขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ปุ้ย
พอแล้ว แก้ว